สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม มื้อนี้ได้เมนูข้าวแลงแล้วครับ กับทีมงานผู้บ่าวไทบ้านครับผม บ่าวไส้กับมวลเฮ็ดหยังครับเนี่ยนี่
ต้มไก่ครับ
ฮะ ต้มไก่เห็นบ่ครับ ต้มไก่ครับผมไก่บ้านนี่แหละครับ นี่ครับ ส้มก็จะเป็น ยอดบักขามอ่อนครับผมนี่ครับ ไก่ก็ได้ ฝีมือ บ่าวไส้เด้อครับผมบ่าวไส้ใหญ่ถึงทหารครับ ต้มส้มไก่ใส่หม้อนึ่งครับผม
หมอหน่อยโคตรเลยมันสิบ่โหด
จ้าต้มส้มไก่ใส่หม้อนึ่งนี่แหละครับ แซ่บคือเก่าสูตรบ่าวไส้กะมลครับผม ทีมงานข้าวแลงครับผมอยู่เถียงนาบ่าวนนท์ครับมื้อนี้ อันนี้ปลาสลิดครับผมปลาสลิดมีบางบ่อนะครับเด้อ มันเป็นปลาสลิดบางบ่อเด้อ มีบางบ่อแถวบ้านนะครับ นี่ พอดี ทีมงาน อยู่ในบ้านนี่แหละครับเพิ่นสูบหนองครับผมเลยไปขอซื้อนำเพิ่น เอาไปปล่อยหนองแน่ละเอามาเฮ็ดกินพร้อมนะครับ โอ้ได้เวลาแล้วบ่ครับ
หมอเดือดแล้ว
โอ้เลือดใส่ก่อนครับผม น้ำ บ่สมใส่ติใส่ทีหลังบ่
ไม่ใช่หรอก
โอ้เพิ่นสูตรเพิ่นครับสูตรบ่าวไส้เพิ่น เด็กแต่เก่าไป เป็นทหารอยู่ไสก็
กรุงเทพ
ว่าเป็นแผนกหยัง อยู่ส่วนใด
ที่แรกก็ฝึกทหารมาเห็นแล้ว
บ่
วันที่นี้ก็อยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียน นี่ครับเซฟมาจาก พุ่นเด้กทมพุ่นเด้อครับเด้อนี่
ค่ายทหารหมา
ไก่คือห่วงระบาดที่นี่ไก่น้อย นี่ครับเขาเอื้อนไก่ใส่หม้อนึ่งนี่แหละครับนี่
หมอน้อยๆ <laughs> บ่ยำหล่น
จ้าเอาโลดครับแต่ว่ามันสุกก็พอละ ต้มส้มไก่เนาะใส่ใบมะขามอ่อนก็คักเป็นหยังล่ะครับ แถมมาใส่หม้อนึ่งอีกพร้อม
แบบลูกทุ่งลูกทุ่งอยู่ทุ่งนา
จ้า
เห็นแล้ว
นี่ครับ
เอา
เอาสูตรบ่าวไส้เพิ่นใบมะขามใส่ทีหลังเลยครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็เปรี้ยวเพราะว่ามันเป็นใบ ขามอ่อน
โง่ไป
นี่ครับ ต้มไก่ใส่หม้อนึ่ง โอ้ยเร่งไฟอย่างคักเลยครับเดือดเป็นเดือดเลยครับช่วงนี้คุณน่ะ โอ้ย เอาไปเปื่อยเลยบ่
อืม
โอ้ได้เวลาปรุงแล้วครับ ต้มซั่วบ่ครับเนี่ย หรือต้มกิน
ต้องกินนี่ละ
ต้มกินเนาะ
มักซั่วก็ซั่ว
มาต้มซั่วบ่
โอ้เดือดคักเลย เพิ่นไปอยู่โรงเลี้ยงครับบ่าวไส้เพิ่นเฮ็ดเมนู
โอ้ยอย่าไปว่าซะอาหารโรงเรียนกูไปกินแม่ยังเจียก็ได้
แซ่บๆ <laughs>
แม่นี่ฝุ่นกองร้อยไปแล้ว
เออ
แม่นกูบ่ขึ้นกะยา
เออเพิ่น
ถ้ากูอยู่โรงเรียนข้างๆเที่ยวกูจี้ด้วย
ผู้บันทึกทหารนำกันเพิ่นกำลังสู้กันอยู่ครับบ่าวภูมิ
กูบ่กินก็แล้วกันล่ะคันกูได้ขึ้นกองร้อยล่ะ
บ่าวไส้เพิ่น
ซื้อกินดีกว่า
แล้วกูบ่ค่อยกินเด้ออยู่โรงเรียน
ยุ่งเดียวกันว่าเรื่อง
กูว่าสิโอเตาอีก
โอ้บ่าวนนท์เพิ่นปิ้งปลาสลิดครับ
ฮะ โอ้โต
ที่มึงในให้แดง
ผม
พอดีไปเขาปรุงอ่ะ
บ่รู้ว่ะ
มุนก็ได้เขาเอาหาแต่เอานี้ไปกินหรอก
จ้าจ้า
มันของให้อูกันนี่ไปคุยกันอยู่อยู่กัน
บ่เฮาหุ่นมุนก็ได้เอ้
มันก็ยังเงาขามอยู่
อยู่ หน้าข่อยนั่นเด้อยู่กลางทุ่งนะ
ยังไรยังไงอยู่นี่
สองถุงปุ๋ย
นี่เด้อยู่เงาขามอยู่พ่ออยู่บ่ซ้ำซองปุ๋ย เอาสุกแล้วบ่นี่
ถูกแล้ว บ่าวใส่ว่าให้ซิมว่าซั่น
เขาอบแล้วสั่นหนึ่ง เขาว่าอยู่บ่อยากอาบน้ำมันหนาวเลย้
โอ
บ่ได้อาบน้ำได้หันอบแล้ว
หน้าตาครับผม
ส่วนเฮ้ย
สองสั่นเลย
บ่ได้เฮ็ดแก้วบ่ บ่ได้เฮ็ดติ
ท่านต่ำอยู่ว่าท่านไก่สุกไหม
อยู่ว่า
ได้พริกสด
เอาปิ้งปลากันก็ได้
บ่ถามันแล้ว
ซิมครับ เปรี้ยวเปรี้ยวครับผมเปรี้ยวดี
เรื่องกูกิน อีกแล้วมันนี่กูสิอบอีกนะ
ขาดแรงเข้าไป ขาดแรงจางก็เยี่ยม
อยากจางอยู่นิดนึงครับผม
ขาดเกลือรสดีในใส่ดีตัวอ้นใส่
ใส่อยู่
ใส่
รับรองว่า
เยี่ย
ตากนะ
นั่น
สองโลดเฮ้ย
จ้าสองก็เลยจ้า
มันบ่เบิดไม่น่ามัน
บทเทถิ่มตัว
เว้ยสด
นกมามันแหมอยู่บ่เฮ้ย ไปยิงหรอวะ
อยู่โอ้นเดี๋ยวยิงบ้ามึงยิงเด้อไก่แม่พังอยู่โอ้นกแม่พังอยู่ยิงมันอยู่หั่งแม่
แต่ไก่ก็ห้างยังเอากินเนาะ
ว้ายเดี๋ยวเขายิงมึงฆ่าเฮียนเดี๋ยว
ก็ตายทั้งตัว
เดี๋ยวจังว่าน่ะนะยิงง่ายผ่าน
โอ้ยเบิด
ง่ายโพด
เสียดายเด้ตับนะ
บ่ต่ำบ่
ทำอะไรไป
บ่ได้ตำใส่นะ
ต่ำถึงมันคนกันเลย
ตำใช้ไหมก็ได้
จ้าเดี๋ยวเฮ็ดอย่างนี้แหละจ้า ตับไก่ใส่อันนี้ก่อนครับ
ใส่บีพอไหมครับ
นี่ครับแจ่วตับครับผมตำใส่ทีหลัง
เรื่องพาผู้อื่นมาบ่เสียง บางนั้นว่า มึงเอาไปเก็บคนมึงก็บ่เคยเข้าไปจักเที่ย
แจ่วตับพริกสดเลยครับ นะครับมาคุยนำกันมาสดนำกันครับสดฮ้อน
ฮะ
ย่างเข้าไป
ๆฝีมือบ่าว
คนอยู่แล้ววิ่ง
หนุ่มไส้กระมุนใหญ่ถึกทหารครับผม
จมยา
เอาก็ยังมาจอดคนเหรอ
โอ้มันบัวมันของมันนี้ บ่มาผู้เดียว
มาเด้อบาดที่นี่
เดี๋ยวว่า
เออกู
ว่าบ่เข้ามานี่
กูเห็นคนพาคนเข้ามาแล้วมาผู้เดียวเลย หัวมันแล้ว
นั่นล่ะ
ลำบากเขานะ เจ้าของก็อยู่ยาก ผู้อื่นยังเป็นคือจังได๋บ้างได้เว้ย
ครับมาเด้อครับเด้อมาจวดน้ำกันครับมากินข้าวแลงน้ำกันครับผมกับทีมงานมื้อนี้
หัวขาดว่ะ
ฝีมือบ่าวไส้กระมุน
มันกูทิ่มมือนั่นตอนห้า
โอ้โหดู
เด้ล่ะ
ไปแล้วมีงานอยู่นี่
เฮ้ย
บ่าวโดนเฮ็ดอิหยังกันนี่โอ้ยนี่บ่แนวอิหยังก่อน
นี่แหละเขาเอิ้นเขียด
เขียดตะปาดตัวเนี่ยบ่าวนนท์พูดไปอยู่อัน30ลีบนะครับอยู่นี่
เฮ้ยตัดตีนออกกูยันเลยตัดตีนออกกัน
นักเรียนน้ำตีนบ่
เห็นว่าขี่โก้ที่วันเนี้ยเนาะ การขี่โก้ด้วยดิว่าไว้อยู่แล้วเว้ย
เด้อครับเด้อต้องขอบคุณไก่บ่าวหนงนะครับมื้อนี้ ไก่มาเฮ็ดเมนูแซ่บๆครับผมมื้อนี้
มีว่าระบ่ล่ะ
เซฟบ่าวไส้กับมุ่นครับ ลงฝีมือพี่เฒ่าเอง
โปรโมชั่นก่อน
เขา
มาเด้อมาเด้อบ่าวภูมิ
คือเป็นจุดไหม
โอ้กินข้าวแล้วแม่บ้านมาแล้วบ่
แม่น
โอ้เพิ่นกินเขาครอบครัวครับผม โอ้เนี่ยครับต้มไก่
มันแย่งไก่แม่กลัวว่ากูเป็นคนมาไต่อยู่แล้วไต่กบไต่เขียดอย่างเงี้ย
อันมึงฆ่ามึงโอนดิ เอาทางอย่างจี้ลงหัวเอาเนี่ย บวกกูเยอะไปบวกลบ
กูเดียวเนี่ยว่าเปลี่ยนเอาหาอันเอาไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
ยัง
อยากได้มันแย่งไก่
โอ้ยอยู่เด้
ว่ากูเปลี่ยนเนี่ย
ฝีมือครับฝีมือ
ตั้งใจเกียร์อยู่บ่
มันก็บ่ต้องใส่ตัว
450
ว่าแย่งไก่มันสิแย่งกบดีวะ
เว้ยใส่อะไรยังไงกันแล้วยัง มาเฮาเลย
โอ้ยกินสี่คนหนึงครับมื้อนี้ไก่แต่ว่าสองเนี่ย
เอาก่อนบ่ห่วงผมนี่
ไก่ตุกเอง
มาเสียดายมากบ่
น้อยตกใจผมนี่
อดีตลาบ
ลาบบ่ติมือ ไปต้มไก่ปะ ต้องดูไว้เด้อ
มึงเห็นว่ามึงเบิ่งแหน่ปลาอย่างมาอยู่ยังเห็นคนเนาะหันมันมีคน
ได้อมบ่
นอนเงือ ฉันนั้นมันสิมุดน้ำยิงปลาได้บ่เนาะมันบ่ฮู้ไง
โอ้
ไฟ
ส่วนแหน่หันตึงแหใหม่ๆย่านน้องบ่เก่งเด้อเว้ย
โอ้ยปลาน้ำทะเล
น้ำทะเลอยู่ไสมีเนาะบ้านเฮา
โอ้ยังว่ากูซื้อมาแต่ชลบุรีอยู่ทะเล ร้าน
ร้านนี้หยัง
ร้านขายหมูแบนนี่ละร้านหยังเอาไว้ละเขาซื้อมาให้
เวลาสวมบ่คือดิ
เฮ็ด
บ่าวไส้รักแค่น้อยกินแซ่บเป็นตัวครับ สวมอยู่โรงเรียนอยู่ดอน
หากินแต่แนวมันดี สันดานเขาสิว่า
พวกเครื่องในนี่แนวมันแซ่บๆ
โอ้ดูมันดีว่ะ
โอ้
ต้องอยู่โรงเรียนแหละมันหากินเบิด
ก็ต้องผู้เฮ็ดก็ต้องกินก่อนเนาะใช่ ผู้ไปฝึกมากก็ต้อง <coughs> นี่เอา
ไงได้พักคนเดียว
ก็บักฟักบักตูมบักต้น ต้องขอบคุณพ่อครัวแหละเนาะ
อันวันพุธกูหนีเลยกูไปกินเลย ต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมู
กูไปหากินอยู่ร้านเดี๋ยววันพุธ แล้วที่พี่เป็นมื้อเด้มื้อนั้นที่เป็นอาหารอันนี้มื้อนี้เป็นอาหารอันนั้น
มีมื้อก้อยง่วงมื้ออยู่บ่
มื้อก้อยงัวก็มีคือกันนะมื้อ
อยู่หันมี
ผู้พันใจดี
ที่โรงเรียน จ้างเขาไปไหม พวกเขาพากันเด็กโรงเรียน ไปจัดกลุ่มกันโรงเรียน เราเขาจัดเป็นชุดเป็นชุด ต้องสิรู้เลย
โอ้ ตอนเป็นทหาร
ครับ
ว่าสูบได้เลย
ฮะ
วันเด้อ
เขาบอกให้ทำเลยจ้า
นี่ว่าความคิดอย่างเดียวกูดิ เซ็ตเนาะ
ข้าว20ข้าวเหนียว
สิ้นเดือน
เรา
สิ้นเดือนใจ
พร้อม
ไม่สิว่าซื้อเนาะความคิดกู
เขาก็ลงไปเงินเดือนออกใจ
เขาหักไว้
เออ
เขาเขียนไว้
เงินเดือนเขาหักเอาเลยบัดนี้
สูบความคิดกูแล้วในกองพัน
ครับใจ
โอ้ส่วนนี่
แล้วสี
ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวโอ้ยของอันนี้
ไผบ่เซ็นบ่พันขอกันพร้อมเนาะ หันเบิดจังให้ โอ้ยหันบ่เบิดบ่ฮู้จักว่าบ่ซื้อกันบ่ แต่หันได้เทื่อเดียว
เบาแอเบาหอยสิออกมาครับผมต้ม ไก่ตัวบักใหญ่
บ้าคำหวานข้าวยากอยู่
ยากไปเนาะ
เขาคำเขาเว้นผู้ใดมักดี
เบาขามหวานช่วงนี้ช่วงเคอร์ฟิวครับเพิ่นต้องไป ดูแลผู้ฝ่าฝืนนะครับฝ่าฝืนช่วง4 ทุ่ม
เมื่อกำหอน4 ทุ่มเด้อ
โอ้เบา
มันจะ3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
แม่นอยู่วะ
กินข้าวแล้วครับแยกๆกับเมียนอนครับผมก่อน4 ทุ่ม
คืนเขามาตีหนึ่ง
เออเจ้าสิถูกจับก่อนตอนเจ้าเว้านี่ล่ะ
ใจงูบ่อย
อย่าเว้านั่นสั่นมึงหวานบ่ได้ถ่ายทอดบ่นี่
นะครับ
เขาบ่ได้เอาน้ำหมองอื่นเด้อ
นำเลยเหรอเห็นบ่เขาบอกว่า
ว่าต้อง
ว่าเป็นหยัง กินนอนของกลุ่มก็ได้ กินอยู่นี่
นอนไผนอนมันตัว
นั่นไปเงี้ยอยู่ใกล้ๆกันมาที่นี่นอน เขาไปคุยกันเขากินข้าวแลง
บ่ได้ปาร์ตี้พร้อมเด้อครับ แต่กินข้าวแลงกันซื่อ
เพลงก็บ่ได้เปิด
โอ้
อันแม่นคือยัง
เรียกป่าแม่เออ
บ่มีโรคงัวชนบ่ครับ โอ้ยเครื่องเสียงนี่สนั่นหวั่นไหวแล้วอยู่บ้าน เงียบคัก
ว่าไปสมเด็จบัววันโสวันสิน ห้อง รถต้น มัดขวางนี่หลายอยู่ว่ารถตัวขวางคือสิบ่เป็นตาฮอดเด้ ได้ขวางหลายอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังรถต้นใส่ได้หลังเดียวนะ
ผู้ใดคือหมานแท้ว่าจกได้แต่ ไต่ไหมครับอยู่เนี่ย
ใส่บ่ได้ใส่ขี้
โอ้
นี่เราเลย
เฮ็ดบ่มาอยู่ใส่ไฟต่อให้
เอ้ยเบิ่งใบขับขี่อยู่ดิย่านมันมีได้ว่าไปตัวลอยเบิดอีกแล้วบุ
ต่อกลุ่มบ้าน
บ่เอาละ ไปยากผมว่า
ไปต่อก็ได้เลย
เอาไปต่อแล้ว
ช่วงนี้ไปเขาเจ้าบ่ให้อันนี้เนาะ
สำบายให้หยัง
สำบายเว้ย
บ่ได้เซ็นบ่ มันไปเว้ย จังได๋มันก็ต้องได้มาอำเภอสามไชคือเก่าเฮา
โอ้ยไปนั่ง
เอาตัวใบขับขี่บ่ได้ยากเด้ของเฮาอะ อีหลีเนาะ
เฮาไปนั่งฟังวิดีโอกินข้าวแล้วๆไปนั่ง
จังได๋เฮาได้ฟังอีกเทื่อเด้
ก็มาก็เรียบร้อย
ไปฮอดเฮาก็ เอาบัตรให้ เอาบัตรใบขับขี่ให้เฮา ใบขับขี่เฮาให้ เขาเขียนใบนั้นให้ มาอำเภอสามไช พิมพ์ลายนิ้วมือ
แต่เก่า
ซองบ่
เออส่ำนี้แหล้ว แต่เก่าจังได๋
เอาไปเฮ็ดซองบ่ โอ้ครับครับครับ
เอาอะที่นี่เขาส่งประวัติ ผู้เดียวโทรไปถามเลยอยู่พุ่นน่ะว่าที่นี่ แต่กี้มันขาดแล้วใส่ใบตำรวจแทนได้เนาะ มันต้องเปลี่ยนกฎหมายใหม่ ตัวกวนขาด 3 เดือนเนาะ
เจียงฮักนั่น ใส่ยัดเต็มๆ บ่เกิน 30 คำ
บ่าวภูมิเพิ่นเว้าเรื่องคำเขาเพิ่นครับเดี๋ยวนี้
บ่กล้าเกิน 30 คำดอก
ล้นกระเพาะเลยบ่
โอ้ย หันกินคำนึงบ่เกิน 15 คำ
โอ้มึงกินเบิด 30 คำมึงบ่ท้องแตกบ่
บ่ 30
ว่า 15 คำนี่
คนนี่นับโลดไป 20 คำเหมือนมันถึง
เบิ่งคำของมันแต่ละคำโลด 5 คำ
บ่แม่นไผก็ซ่าง
ผิดว่านะ
ไผก็ซ่าง
บ่เปิดรถเว้าหยอกกันซื่อ
บ่พอ 30 ไปนับของเมียกู กูว่าซั่น
กูถึงใช่ 30 นี่ ว่าคำใหญ่เด้นี่ โอ้ยกินคำหน่อยเด้
มึงนับเบิ่งนะ
แม่บ้านกินเนาะ
เขาโขไม่มึงแน่
โอ้ยเครื่องของบ่าวภูมิตัวนั้น
โอ้ภูมิสามปั้นซ้ำของมึงปั้นหนึ่งโอ้ของภูมิปั้นหนึ่งซ้ำของมึง
สาม ยัง หนึ่งในสามตัว
สามแล้ว มึงสามปั้นทั้งของมันปั้นหนึ่ง
เขาน้อยๆเด้เห็นแต่ห้อย
นี่โอ้โหห่วยกูบ่กล้าอ้าปากกินเลยล่ะเขากูมากิน
โอ้ยกินรวดเขาต้องเว้าหยอกกันซื่อ
บ่อิ่มเลย
บ่ โอ้ ไว้อุ่นกินซดมื้อใหม่เด้อ แม่นหลายปานนี้ แซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ แต่ว่าผมก็กินข้าวหว่างอิ่มหว่างบ่าย 3 นี่เนาะ โอ้ย เสียดายเด้อ
บุ้งเห็ดน้ำ
นี่แหละครับ ข้าวแลงครับ ทีมงานบ่าวไทบ้านครับผม บ่าวภูมิเพิ่นกินข้าวมาแล้ว กินกับแม่บ้านเพิ่นแล้ว ครับผม อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อ แซ่บๆ ครับผม เดี๋ยวกินข้าวอิ่มก็พากันแยกย้ายกันไปนอนแล้วครับ เพราะว่าเหลือประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งครับ จั่งสิฮอดช่วงเคอร์ฟิวกัน ครับผม อยู่ดีมีแฮงครับผม ขาดบ่าวแอบ่าวหอยครับผม บ่าวสงกรานต์เพิ่นอยู่ไกลกว่าหมู่ดอก ย้านบ่ได้มากินนำหมู่อยู่ดอกครับ
น้ำแห้งเด้
ผม อยู่ดีมีแฮง สู้ๆ ครับผม
ตอนมันแห้งอะ
นอนหลับฝันดีครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับ
อิหยังก่อน ต้นกาวน้ำ ต้นนั้น ต้นเขาเฮ็ดสาดไหม
สวัสดีครับ
เออ บ่แม่นผือเด้ อิหยังก่อนเขาเอิ้น
เรียกต้นผือนี่ ต้นนั้น เหลี่ยมคือผือนั่นบ่